บอกว่าบ่าวบอมแนะนำมา ว่ามาจากช่องวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วน จะได้ราคาพิเศษนะครับ หวกหวานนะครับ นี่นะครับ หลายอีหลีนะครับประมาณสิบกว่าหนอนะครับกอนี่กอเดียว งามๆนะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC บ่าวบอมสู้ผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ไทยหรือต่างประเทศหลายประเทศนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนกับผมบ่าวบอมรายงานตัวครับผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับยังบ่ทันได้กดติดตามให้บ่าวบอมกดติดตามให้บ่าวบอมนำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆต่อไปสำหรับคนที่กดแล้วบ่าวบอมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับคลิปนี้บ่าวบอมก็สิพามาเบิ่งสวนไผ่นะครับไผ่เลี้ยงเฮา นะครับ ก็เป็นสวน ข้างๆกัน ที่คลิปก่อนที่ว่าบอมมาได้นะครับเป็นสวนลุงวันนี้ก็มาผิดเวลาเนี่ยจักหน่อยมาย่ำแรงนะครับเพราะว่าลุงตัดตอนตอนเช้านะครับผมเนาะตอนตี ตีสองตีสามเวลาเพิ่นตัดตะเช้าเพราะว่าก็ตลาดก็มาตะเช้านะครับก็ต้องมาตัดให้ท่านเพิ่นนี่นะครับแต่ละกอ นะครับเนาะ บ่บอกหลายห้างพี่น้องก็มารับชมกันมาเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่ไผ่สะดิ้งนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณสัก หนึ่งไร่นะครับที่ปลูกอยู่สวนนี้ นะครับผมก็ประมาณอยู่สองสองร้อยสองร้อยก็กอ นะเพราะว่าตัวนี้ ลุงเพิ่นปลูกอยู่ระยะ สองคูณสามนะครับ ประมาณไร่หนึ่งบ่ถึงไร่ดอกครับนะประมาณประมาณนะครับแล้วเนาะกันผิดกันพลาดอะไรก็ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผมเนาะ อ่านะครับมีอยู่หลายกอนะครับเดี๋ยว มันก็ออกแน่บ่ออกแน่นะครับก็ออกหลายก็ออกหลายเอาบ่ผมก็สิป้า ยางยางเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็นอใหญ่ๆนะครับ นอใหญ่อยู่ งามๆนะครับผมเนาะ ก็ดีช่วงนี้ก็บ่ได้ดึงน้ำใส่นะครับเพราะว่าฝนก็ตก มาติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ครับน้องใหญ่น้องงามนะครับ ไผ่เลี้ยงหรือไผ่สะดิ้งเฮ้านะครับผม นี่ครับอีกสวนหนึ่งอยู่ข้างๆนะครับอีกหนึ่งเจ้านะครับผม นี่ เป็นคนละเจ้านะครับนะฝั่งนี้ มื่อนี้บ่าวบอมก็มาผู้เดียวนะครับส่วนเจ้าของสวนหรือว่าลุงหรือป้าเพิ่น ได้มาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับมาตัดแตะเช้าพุ่นบ่าวบอมก็มาย่ามมื้อแลงนะครับ เอาพามามาเบิ่งนะครับว่า ก็ออกไลน์ก็ออกไลน์นะครับออก ออกไลน์อีหลีนะครับยังเส้นก่อนนี่นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ทันได้ขนาดอยู่นะครับ นะก็ บื้นเศร้าอีกเศร้านึงก็น่าจะประ อาจจะตัดได้แล้วนะครับสองสามนอเนี่ย นะ ประมาณยี่สิบกิโลนะครับบ่ขาดนะครับเสาหนึ่งที่ได้ตัดไป นะครับ ถือว่าได้หลายพอสมควรกิโลละ สี่สิบบาทนะครับโซนนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าบาทนะครับผมสามกิโลร้อยก็ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับนองงามๆครับผม สำหรับพันธุ์ไผ่นะครับบ่าวบอมกับสิพาไปเบิ้ง ด้านหน้านะครับช่วงนี้ก็ มาสอบถามคุณพ่อคุณพ่อกับว่าเหลืออยู่ประมาณ เป็นไผ่หวกหวานนะครับ <laughs> ไผ่เลี้ยงไผ่สะดิ้งเฮานี่คือเบิดแล้วครับมีออเดอร์เต็มแล้วนะครับ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนนะครับ <laughs> มาสายกับบ่แน่ได้ทาปีหน้านะครับผม บ่เป็นหยังนะครับ มีอีกหนึ่งไผ่นะครับด้านหลังเป็นไผ่ ไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าตรงลืมแรงเฮา นะครับเดี๋ยวบอกผมพาไปเบิ้งนะครับนะอีกไผ่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นไผ่สะดิ้งเฮาครับ เบิ้งคลิปแล้วเจ้าเอานะครับเนาะเมื่อวานก็หลายนี่ครับก่อนนึงหลายครับอีหลีนะครับ นี่นะครับน้อยไง ครับ นี่ครับอีกหนึ่งก้อ ที่ออกหลายนะครับเนาะตะสอนตะสอนครับผม <laughs> ถือว่าเป็นราคานะครับผมราคาดีหลายนะครับไผ่ ยามนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็นะบ่าวบอมสิมาเอาไปแกงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ลุงกับป้าเพิ่นมาตัดก่อนนะครับก็จะมาเอา ไปแกง ก่อนนี่ครับผม นี่ครับ อะไรนะครับผม ได้อีหลีนะครับประมาณ แปดเก้าสิบสิบกว่านอนะครับก่อนนี่ก่อเดียว ตัดก็สิประมาณเป็นได้เป็นกิโลหมดแล้วนะครับเนาะ นี่ มาเบิง ส่วน ไผ่กิมซุ่งนะครับหรือว่าตรงลืมแรงเฮานะครับอีกภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เพิ่นเอิ้นกันนะครับ นี่นะครับ กำลังออกนอนะครับ นี่ครับหลายหลายหลายนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำมาน้ำแดงนะครับน้ำน่องแล้ว นี่ก่อหนึ่งข้างล่างนะครับ กิมซุงหรือตรงลืมแรงนะครับ เพราะว่ามันก็ออกตลอดนะครับเนาะเพิ่นก็เลยเอิ่นว่ามันลืมแรงก็สิไปประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับก่อหนึ่ง ก่อนี้ออกหลายนะครับ แล้วบ่บอมสิมาเอาไปแกงอยู่นะครับ แกงใส่น้ำใบยะนางข้นๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาพามา ไออยากกินแกงมาใหม่อีกแล้วว่านะครับนี่ครับ <laughs> แต่ละหม่องนะครับนะนี่ครับ เป็นร้อยนะครับก่อนี่ บ่ได้เอานะครับคลิปนี้เนาะมาผมพามันยางส้มมันซื้อนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมไปเลาะโคกมันยังไม่ได้เลยนะครับ มาไกลๆบ้านก่อนนะครับผม มือกันบ้าผมก็สิมาเอาไปแกงนะครับ โอ้นี่ครับผมโอ้หลายๆนะครับ พูดนะครับ เป็นร้อยนะครับก่อนนี่ สอน ส่วน กิมซุ่งนี่บ้าผมไม่แน่ใจเนาะครับว่าคุณพ่อเพิ่นมีพันธุ์จำหน่ายบ่ นะครับ นะครับ งามๆนะครับ เพิ่นก็สิออกของเพิ่นอยู่จั่งซี้แหละนะครับเนาะเบิดปีเบิดแล้งนึงเบิดฝนนึงนะครับเนาะ ออกก็สิประมาณนี้แหละนะครับ ตรงลืมแล้งออกจน มันลืมแล้งนะพี่น้องเนาะออกออกตลอดนะครับ โอ้หลายครับปวดนะครับผม มีหลายกอนะครับเดี๋ยวเบิ่งก็ พอประมาณสะก่อนนะครับ นี่ครับส่วนด้านบนเนาะ หลายๆนะครับผม ครับส่วนด้านนี้ก็เป็น ไผ่ลวกหวานไผ่หวกหวานเฮานะครับผม กำลังเริ่มออกนอนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวบอบอมพามาเบิ่งนะครับนอ หวกหวานนะครับ นี่นะครับ กินสดก็ได้ว่าซั่นนะครับผมเนาะคุณพ่อว่า บงหวานกับหวกหวานนะครับคนละอย่างกันอยู่ นะครับ เหลืออยู่แปดกอนะครับพันพันพันตัวนี้มีนะครับผม หวกหวานนี่คือตอนนี้ ยังมีออเดอร์อยู่นะครับสามารถสั่งได้ นะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับผมเนาะตามที่ว่าราคานะครับ ค่าส่งออกเองนะครับจัดส่งได้นะครับ กลับมาเบิ่งด้านหน้านะครับที่คุณพ่อเพิ่นวางพันธุ์ไผ่ไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น ไผ่หวกหวานหรือ ไผ่ลวกหวานเฮานะครับนี่เป็นต้นพันธุ์ที่คุณพ่อได้ เอาใส่ถุงช่ำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้คือราคาร้อยหนึ่งนะครับที่คุณพ่อเพิ่นสิขาย ที่พันธุ์มีอยู่ช่วงนี้คือเป็นฮวกหวานนะครับไผ่ลวกหวานมีพันธุ์นะครับมียังมีต้นพันธุ์มีออเดอร์สั่งได้นะครับเฉพาะไผ่ฮวกหวานนะครับที่เป็นไผ่เลี้ยงฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงเป็นไผ่สะดิ้งเฮาคือเบิดแล้วนะครับผมเนาะออเดอร์นี่คือเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมาก่อนได้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็มีจำนวนจำกัดด้วยกันขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ที่ผู้ที่มาซาที่โทรมาคุณพ่อเราที่ยังบ่คุณพ่อบ่รับปากไว้นะครับผม มีคนจองแล้วนะครับสี่ร้อย สี่ร้อยต้นนะครับตรงส่วนไผ่ เลี้ยงไผ่สะดิ้งเฮา นะครับสะดิ้งอีหลีนะครับผม <laughs> คุณพ่อเพิ่นได้เอาเอาตานะครับจะเป็นตัวนี้ ออกนอแล้วนะครับสะดิ้งอีหลีนะครับ ภาษาอีสานเฮานะครับ ส่วนนี้เป็น เป็นไผ่สะดิ้งนะครับที่คุณพ่อยังยังโอบ เอาพันไว้อยู่นะครับเอาเป็นพวกตาเป็นเงามันนะครับเงาไผ่นี่แหละนะครับนี่ครับ จังสี่นะครับสะดิ้งอีหลีนะครับเป็นเป็นเงาแล้ว เป็นนอขึ้นแล้วนะครับยังบ่ทันได้เอาเข้าถุงช้ำเดียวนะครับ เป็นแค่ตาด้านล่างมันนะครับออกนอแล้วนะครับ ที่สิเป็นพันนะนะครับคือเบิดแล้วตอนนี้สี่ร้อยนะครับคือช่วงนี้คุณพ่อได้ ได้ช่ำไว้นะครับคือมีมีเจ้าของแล้วนะครับผม <laughs> ที่บ่มีนะครับคือเป็น เป็นไผ่หวกหวานเฮายังมีอยู่นะครับยังมีออเดอร์อยู่ช่วงนี้ก็สั่งเอามาได้ นะครับผม นี่นะครับเป็นไผ่หวกหวานเฮา คือช่วงนี้นะครับ คือราคาพิเศษนะครับช่วงนี้คัน คันมีผู้มาสอบถามคุณพ่อนะครับบอกว่ามาจาก ช่องบ่าวบอมวางสีเด้อนะครับเนาะบอกว่า บ่าวบอมแนะนำมา ว่ามาจากช่องวิถีชาวบ้านอีสานพามวล จะได้ราคาพิเศษนะครับจาก คุณพ่อเขาเอาไปเพาะเองไปช่ำเองคุณพ่อเขาขายอยู่เจ็ดสิบห้าบาทแต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องบ่าวบอมนะครับจะได้ราคาพิเศษคือห้าสิบบาทนะครับไปช่ำเองเลยนะครับคุณพ่อจัดให้นะครับมีออเดอร์เฉพาะหวกหวานนะครับไผ่เลี้ยงไผ่สะดิ้งเข้าเบิดแล้วนะครับเฉพาะหวกหวานที่เหลือนะครับ จะได้ราคาพิเศษพร้อมปลูกนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาไปเลยนะครับผม เนาะตั้งแต่คุณพ่อเขา เอามาปลูกต้นทุนมันก็เขาขายเพิ่นก็ ร้อยห้าสิบบาทสองร้อยนะครับ <laughs> กับประมาณนั้นแต่คุณพ่อพร้อมปลูกคุณพ่อให้เลยครับร้อยหนึ่งครับผมเอาไปช่ำเองห้าสิบบาทพิเศษนะครับเนาะจากช่องบ่าวบอมบอกว่าบ่าวบอมบอกมาวางสีเดอร์นะครับเนาะโทรมาหาคุณพ่อโลด เดี๋ยวบ่าวบอมขึ้นเบอร์โทรกับที่อยู่ไว้ให้ นะครับเนาะไป ใต้ด้านล่างคลิปกันเลยกันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับผมน้องขันมากก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆ ก็สิได้เข้ามาเบิ่งสิได้เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับคลิปนี้บ่าวบอมก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนสุขสำบายดีมีเงินใช้สู้กูสู้คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ